ค่ะ
อ้าว
โรงเรียนท่าศาลาประสิทธิ์ศึกษานะครับกับเพลงใต้ถุนธรณี ก็เริ่มต้นมาดนตรีก็จะขึ้นวงใหญ่ นี่คือเปลี่ยนแนวจากทางของไพรวันที่เขาทำไว้นะฮะเป็นทางของเอกชัยก็ เล่นส่วนได้ดีนะครับแล้วคีย์บอร์ดนะฮะเล่น ต่อเนื่องมา เสียงเด่นดีปรับเสียงออกเสียงเป็นโนนะฮะแล้วก็ส่งให้นักร้องร้องแต่วันนี้เล่นได้ดีมากนะครับ
อ้าว
พอมาถึงโรงเรียนเทพมิตรศึกษาจากสุราษฎร์ธานีนะครับยมบาลเจ้าขา ใช้เปิงมางรัวขึ้นมาก่อนในช่วงเริ่มนะครับแล้ววงดนตรีขึ้นวงใหญ่แล้วช่วงที่จะส่งให้นักร้องร้อง นำเครื่องหมายมาส่งได้ดีมากจากเบาแล้วไปหาหนักอะไรเงี้ยนะฮะช่วงสโลว์อันนี้โชว์ความสามารถของนักดนตรีแต่ละชิ้นไม่ว่าจะเป็นการสโลว์กลองนะฮะสโลว์เบสสโลว์คีย์บอร์ดกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยรวมๆถือว่าเทพมิตรศึกษา สุดยอดฮะ
อ้าว
การร้องท่าศาลานะครับผมชมอย่างหนึ่งเธอร้องตรงจังหวะดีมากผมพยายามเคาะ ว่าคอมมันหรือเปล่าตรงจังหวะเป๊ะเป๊ะนี่ร้องเพลงลูกทุ่งต้องร้องอย่างนี้แต่วันนี้หนูเหมือนมวยที่ไม่สมบูรณ์เท่าขึ้นต่อยมีเสียงมีปัญหาหน่อยนะครับเหมือนมันป่วยไม่สบายเปล่าลูก นะว่าถ้าในคนที่สมบูรณ์นะครับเสียงคนที่จะสุดยอดมากๆเลยใช้ได้ครับดูครับ
ใช้ได้ค่ะ
เทพมิตรศึกษายมบาลเจ้าขา ยมผมฟัง บุภาสายชนร้องนั่นเธอร้องได้วิญญาณมากร้องเวลาร้องหนักยมบาลเจ้าขาเธอจะร้องอย่างนี้นี่หนูทำไม่ได้ พยายามจะทำกันแต่ทำไม่ได้แต่ว่าส่วนอื่นดีหมด สุดยอด
อ้าว
มาดูโรงเรียนท่าศาลาใต้ถุนธรณีครูขอชื่นชมเบื้องต้นก่อนกับเสื้อผ้า ครูว่าเสื้อผ้าหนูมีดีไซน์ลงตัวแล้วดูสวยงามเฉพาะเสื้อผ้านะดูดีใช้ได้หมดแบบดูดีเลยแต่ครั้นี้มาดูเรื่องเต้น ครูว่าถ้าเพลงนี้มันมาสไตล์นี้ไม่ได้นะครับ มันจะมาเต้นช้าๆไม่ได้เลยเพราะเพลงมันพูดถึงใต้ถุนธรณีมันพูดถึงแผ่นดินคนรักแผ่นดินฉะนั้นจะมากางแขนเต้นช้าๆหาหน้าหลังเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ต้องขายโชว์เป็นนักรบหญิงผมชอบไอเดียฉากแรกมากๆแล้วเวลาเขาดึงผ้าออกมาเนี่ยแต่เวลาน้องกลับผ้ามันคุมไม่หมด มันคุมไม่หมดแล้วเห็นน้องคานเข้าไปคนหนึ่ง
แหมถ้าคุมหมดแล้วเขาดึงออกมาแล้วหายนี่
มันสวยมากนะ
ผมเห็นครูเทียม
จุ๊บปากเลยไปเห็นแรก
ชอบเลย
ใช่มากวิธีการคิดแล้วดึงเป็นธงสีน้ำตาลออกมาโบกคนนี้มันประมาณว่าคิดแรกโอเคกับนักรบออกมาพอเป็นน้องเต้นออกมาเนี่ยครูค่อนข้างแบบเพลงมันยิ่งใหญ่อยู่ในใจครูมากๆนะครับเพลงไหนครูว่าใช่นั่นคือโดนมากแต่วิธีการขายงานออกมามันเป็นนางโชว์ไปนิดหนึ่งเทพมิตรยมบาลเจ้าขา วันนี้ครูต้องขอชื่นชมเรื่องคอสตูมนะครับเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมแม้แต่ choreograph คิดงานครั้งนี้แม้แต่น้องเต้นเนี่ยครูขอชื่นชมบอกว่า เทพมิตรท็อปฮะเพลงนี้แต่หนูทำได้ขนาดนี้ครูขอ no comment กับหนูเยี่ยมมากครับ
เหนือสิ่งอื่นใดครับคุณผู้ชมครับน้องทั้งสองโรงเรียนคือเลือดใหม่ของวงการลูกทุ่ง เป็นเด็กที่รักเพลงลูกทุ่งเด็กรุ่นใหม่ที่อยากจะอนุรักษ์เพลงลูกทุ่งเขาทำขนาดนี้แล้วปรบมือเป็นพลังให้น้องทั้งสองโรงเรียนหน่อยครับ และโรงเรียนที่ได้เป็นแชมป์ประจำฤดูฝนปีที่6ได้แก่ โรงเรียน เทพมิตรศึกษาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ถึงจะมีน้ำตาแต่ไม่ได้เสียใจกับ สิ่งที่มันออกมาเลย ภูมิใจที่สุดค่ะ ที่ ได้อยู่กับโรงเรียนท่าศาลาประสิทธิศึกษา ได้มีคณะอาจารย์ คุณครูที่ดีมากๆอาจจะเป็นเพราะ หลายๆอย่างที่ ไม่พร้อม ก็เลยทำให้ ไม่ได้ ชัยชนะไปฝากชาวท่าศาลา แต่ก็อยากจะบอกว่าก็ทำดีที่สุดแล้วค่ะได้มาถึงรอบนี้ก็ ดีใจที่สุดแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะที่เป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็สนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดนะคะขอบคุณคุณครูทุกๆคนนะคะที่วันนี้ถึงกับปิดโรงเรียนมาเชียร์พวกเราเลยนะคะ
อ๋อค่ะขอบคุณคุณครูค่ะ
ค่ะสำหรับท่านผอ.นะคะ บาทหลวงนาทีธีรานุวัฒน์นะคะพวกเราก็ต้องขอขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะที่เต็มที่กับพวกเรามากๆเลยมาคุมซ้อมเองเลยค่ะบางที
ก็หวังไว้มากยอมรับเลยว่าหวังไว้มากจริงๆแล้วความหวังของเราเนี่ยก็ไม่ใช่แค่เราหวังคนเดียวคุณครูทั้งโรงเรียนยังหวัง แล้วมันเคยเป็นความหวังหนึ่งของมาสเตอร์พิชัย มาสเตอร์พิชัยเสียตอนที่เขียนโน้ตที่จะมาส่งชิงช้าสวรรค์ เราก็ยังขอมอบรางวัลนี้ให้กับมาสเตอร์นะคะแม้พวกเราจะมีอุปสรรคอะไรมากเราก็ฝ่าฟันเพื่อทุกๆคนเพื่อมาสเตอร์
เชื่อว่ามาสเตอร์ที่อยู่บนสวรรค์รับรู้ถึงความสำเร็จของน้องๆทุกคนของโรงเรียนเทพมิตรศึกษา ค่ะ
และตอนนี้พร้อมแล้วค่ะขอเชิญแชมป์ประจำที่ค่ะ และแชมป์ประจำฤดูฝนนะคะ ปีที่ 6 ได้แก่ โรงเรียนเทพมิตรศึกษาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ แชมป์นะคะจะได้รับทุนการศึกษาจากน้ำผลไม้ดีโดดูโอนะคะ และแปรงสีฟัน2ใบมูลค่า 100,000 บาทค่ะ โอ้ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ยิ่งใหญ่มากๆกับความสำเร็จในวันนี้ของน้องๆนะคะ จากโรงเรียนเทพมิตรศึกษาค่ะ ดีใจด้วยค่ะ
ดีใจด้วยนะคะก็เหนื่อยกันมาตลอดฤดูนะคะ
ใช่ ยินดีและยอดเยี่ยมมากๆค่ะ ต้องขอบอกไว้
และรองชนะเลิศประจำฤดูฝนนะคะ ได้แก่โรงเรียนท่าศาลาประสิทธิ์ศึกษานะคะ รับประกาศนียบัตรจากพ่อชลธีทานทองค่ะ พร้อมทุนการศึกษาอีก 20,000 บาทค่ะ
เอาละค่ะวันนี้นะคะถือได้ว่าเป็นการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมนะคะแล้วก็ซาบซึ้งมากๆเรียกได้ว่าใช้เวลาว่างได้เป็นประโยชน์แล้วก็มีพรสวรรค์แล้วเอามาใช้ในทางที่ถูก
ค่ะ ถูกต้องเลย
มาอยู่บนเวทีแห่งนี้นะคะประกาศศักดาเลยว่าเรามีความสามารถทำชื่อเสียงกับภาคใต้วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะโรงเรียนทั้งสองโรงเรียนค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณอาจารย์นะคะกองเชียร์และก็ขอขอบคุณคณะกรรมการทั้ง3ท่านขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
สัปดาห์หน้าค่ะเรามาค้นหาโรงเรียนแรกนะคะเพื่อจะแข่งขันนะคะประจำฤดูร้อนกันแล้ว สนุกไม่แพ้กันอย่างแน่นอนนะคะใครเป็นแฟนโรงเรียนไหนนะคะอย่าลืมเชียร์กันค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะที่คุณผู้ชมติดตามรายการของเรานะคะพบกับชิงช้าสวรรค์ได้ใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
แน่นอนค่ะ ค่ะ